เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายทั้งลูกเด็กเล็กแดงทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามคุณเพื่อเงินฉันทำได้เขาต้องการดูแมวไซบอร์กหรือว่าแมวหุ่นยนต์ ไม่รู้อะตัวไหนก็ไม่รู้อะที่ผมสงสัยน่าจะตัวเนี้ย ตัวนี้หรือเปล่าที่พี่เขาเข้าใจผิดเป็นร่างหนึ่งนะแมวโลเวอร์ตัวนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นแมวอวกาศตัวนี้ ที่มันเป็นหุ่นยนต์งั้นผมจะมาลอง3ตัวเลยแล้วกันว่าพี่เขาหมายถึงตัวอะไรที่มันเหมือนที่พี่เขาบอกมา ตัวนี้ก็ไม่โดน warp ตี damage แรงกับเอเลี่ยน ตัวนี้เป็นแมวซาลอนแมวปารีสแมวไซบอร์กร่างสุดท้ายไม่โดนลด damage แต่ว่าเก่งนะ ต่อไปแมวอวกาศร่าง3ยังไม่ปลดล็อกสามารถเจาะเกาะเอเลี่ยนได้ตีคิด้วยนะ ถือว่าเก่งเอาเรื่องแต่ damage เบามากๆเลยแหละ แมวเศรษฐี งั้นผมจะมาลองให้คุณพี่ดูทั้ง3ตัวเลยแล้วกันว่าตัวไหนที่คุณพี่หมายถึงเนาะ ตัวแรกเลยแมวซาลอนหรือแมวไซบอร์ก เดี๋ยวปรับเป็นอันนึงก่อนจะได้เห็นชัดๆนี่ถือว่าตีแรงมากๆเลยและ cooldown เร็วมากแมวไซบอร์กนะ ส่วนใหญ่เอาไว้ใช้ late game หรือเปล่า เพราะว่ามันตีเร็วแล้วก็ตีรัว ตีแรงด้วย ต้องมีคนที่เงินมาเยอะถึงตัวนี้ถึงจะขี้โกงหน่อย แต่ผมยังไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ต่อไปแมวโลเวอร์เนาะ แมวโลเวอร์ตัวนี้ก็ยิงระเบิดออกมาทางท้องของมัน ถือว่าแรงอยู่นะแมวโลเวอร์สำหรับเอเลี่ยนนะแรงกับเอเลี่ยนเท่านั้น แต่ตัวปกตินี่ไม่รู้แรงเท่าไหร่ ส่วนแมวอากาศนี่ก็เอาไว้ใช้ในด่าน Alien Star ได้เพราะว่ามันสามารถเจาะเกราะได้ ซึ่งถือว่าดีมากๆแต่ damage เบาสุดๆไปเลย แบบสุดๆมากๆเลยแหละ damage อะ เอาละเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าในคลิปนี้ของเราเราจะมาเล่นในด่าน XP หอมหวานบ้าคลั่ง ตัวนี้ด่านนี้น่าจะมีบันบันสีดำและจิงโจ้ออกมามหาศาล อย่างแรกเลยที่ผมจะโชว์นี่คือแมวองเมียวจิร่าง3ซึ่งมันดีมากๆมันสามารถลด damage ได้ทุกตัวเลยเกือบทุกตัวยกเว้นตัวที่เป็นเหล็ก แต่ตีเดี่ยวนะ ข้อเสียใหญ่ๆคือตีเดี่ยวเลยแมวองเมียวจิร่าง3เนี่ย รอตังก่อนรอตังก่อน นี่ไงครับแมวอะไรนะแมวลาเมงที่ผมบอก ที่มันส่ายหัวยกหัวนั่นนะครับ ปั๊ม ร่าง3ของแมวโอเมจิสือมาคือว่าเท่มากๆเลยนะฮะ ปล่อยไฟออกมาแต่ไม่ได้แรงเลยผมลองไปเอาตีป้อมละเข้าไปประมาณ100ซึ่งสกิบิดี้ซึ่งกากมากเลยครับองค์เมลจิเนี่ย แต่ว่าลด damage ดีมาก นี่คือข้อดีของมันเกือบทุกตัวเลยยกเว้นเหล็ก ปล่อยโครนอสออกมา รอตังรอตัง ด่านแรกจิงโจ้ออกมาก่อนจิงโจ้ดำนี่ไง ออกมาเป็นล้านตัวเลย โครนอสฟีด โครนอสเป็นถือว่าเป็นตัวระดับ tier SSR เลยเพราะว่ามัน freeze ได้3รอบ และ freeze เกือบทุกตัว ยกเว้นสีขาวนี่คือข้อเสียที่โคตรใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยเพราะว่าเราเจอสีขาวกันบ่อยมากในช่วงต้นเกมเพราะฉะนั้นโคนอสควรใช้ในกลางเกมหรือว่าท้ายเกม ผมว่านะ ตายหมดแล้วเรียบร้อย เห็นไหมครับแมวโอเมจิแสดงพลังมันสามารถลด damage ได้ โชว์ความเก่งกาจ บึ้มป้อมบันบันจะระเบิดออกมาในไม่ช้านี้ เรียบร้อยออกมาแล้ว ต้องเจอแมว แมวพัดลมมันสามารถหยุดเวลาสีดำได้ ไม่ 100% แต่ถ้าเกิดร่าง3สามารถหยุดเวลาสีดำได้ 100% แหละแล้วตีเป็นพื้นที่ด้วยถือว่าโคตรขี้โกงเลย แต่ว่ามันจะมาทุกๆวันที่22เวลา 14:22 น.จบแล้วชนะ คูณ2กดเลยใช่เลยได้ 690,000 สุดยอดไปเลย ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยมีเวลาจะทำคลิปสักกระเต้าไหร่ เพราะว่าต้องเคลียร์งานค้าง นั่นแหละครับ